ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมาดูวิธีการเปิด เปิดปาก ยอดมะพร้าวบอนไซนะ วันนี้มาที่เย็นเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบอนไซที่เราเราทำไว้เนี่ย ที่เป็นกะลาที่มะพร้าวที่เราเพิ่งทำเนี่ยเรายังไม่ได้เปิดปากเลยนะ เนี่ยเรามาสังเกตดูลูกนี้ นี่นะ ลูกนี้เป็นลูกที่สวยงามมากนะ เนี่ย พวกเราสังเกตไหมฮะเนี่ย ลูกจะเป็นลูกเล็กๆนะฮะแล้วรูปลักษณะของกะลาก็สวย นะเนี่ย เหมาะสำหรับที่จะทำแบบ แบบตูดมดนะฮะตูดมด คือลักษณะตัวมดนะนะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะตัวมด สวยนะฮะ มะพร้าวกะลาแบบนี้สวยหายากนะ เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะมาแนะนำวิธีการเลือกกะลาก่อนนะที่จะมาทำมะพร้าวบอนไซ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ นี่นะฮะ กะลาแบบนี้ก็หายากเราสังเกตได้มาเนี่ย เนี่ยตูดมันจะแหลมเลยนะเนี่ย เนี่ยมองชัดๆเลยนะ หายากนะกะลาอย่างนี้ ดูลักษณะของกะลามันจะเป็นอย่างนี้นะ ตรงนี้เรามาสังเกตดูตรงนี้มันจะเป็นตาเป็นปาก แล้วมาดูตรงนี้ตรงด้านข้างเนี่ย มันจะเป็นทุยๆลงมาสังเกตไหม เนี่ยมันจะเป็นทุยๆลงมาทุยลงมา มันจะไม่เหมือนด้านบนฝั่งนี้นะเนี่ย แบบนี้เหมาะสำหรับทำเป็นมะพร้าวบอนไซ เนี่ยจะเอาทรงเป็นตูดมดก็สวยนะอย่างเงี้ยมันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยอย่างนี้นะเนี่ยตูดมด ทีนี้มาดูลูกนี้ เนี่ยกะลาลูกนี้ก็สวยเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะตัวนี้จะเป็นป้อมป้อม ป้อมป้อม สำหรับกะลามะพร้าวอย่างนี้นะเหมาะสำหรับ ทำในลักษณะ เป็นมะพร้าวบอนไซ เหมือนเหมือนเหมือนต้นนี้นะสังเกตมาเนี่ย เนี่ยเหมือนต้นนี้ อ่า เนี่ยจะต้องเป็นลักษณะตั้งตรง ตรงอย่างนี้นะ แล้วลากออกมาตรงนี้ตรงนี้จะสวย ทีนี้มันก็ดูลากะลาตัวนี้นะกะลานี้ เนี่ยกะลาตรงนี้เราจะเห็นว่าเป็นบูดบูดเบี้ยวเบี้ยว เห็นไหมเนี่ย เนี่ยกะลาที่ไม่สวยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยกะลาเป๋มาทีนี้เนี่ย เนี่ยนะเนี่ย เนี่ยน่าจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยดูด้านนี้ก็รู้ไม่สวยเนี่ย นี่นะฮะแล้วถ้าเราจะให้ถ้าเราจะทำเป็นมะพร้าวบอนไซ เราต้องดูให้ดีนะ ห้ามทำเป็นลักษณะตรงอย่างนี้เด็ดขาดเพราะกะลาไม่สวยนะ ปลูกลักษณะตรงอย่างนี้ไม่สวย นะเราต้องปลูกในลักษณะของ ตูดมดอย่างนี้นะฮะ เพื่อที่จะให้เอาตัวที่เป็นทุยๆเนี่ยลงข้างล่างนะฮะ ให้มันเป็นอย่างนี้ เอาละเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้เลยฮะ เครื่องมือที่ใช้กรีดก็มีคัตเตอร์อย่าง อย่างเดียวนี่ก็พอ แต่คัตเตอร์ต้องคมนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่นะเรากรีดเราต้องเริ่มกรีดจากตรงนี้เลย นะเห็นไหม กรีดจากตรงนี้เลย อืม อืม เนี่ยเปิดปากยอดต้องเปิดจากตรงนี้เลยนะ เนี่ย เนี่ยสังเกตนะฮะเนี่ยพอเราเปิดแล้วมันเป็นเป็นลักษณะอย่างนี้ เนี่ย เนี่ย มันก็จะเหมือนกับว่ายอดมันจะขึ้นเร็วนะมันจะโตเร็วพูดง่ายๆมันไม่มีอะไรมาบังคับมันสังเกตไหมเนี่ย <coughs> เนี่ย เห็นนะฮะ เนี่ยเปิดอย่างนี้เลย เปิดแล้วเรากดลงมานี้นะ เนี่ยกดลงมาเงี้ย เนี่ย พอเราทำเสร็จแล้วประมาณสักอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนี่นะผมเปิดลงอย่างนี้นะ ข้างบนนี่ก็เหมือนกัน เนี่ยข้างบนนี่ก็เปิดเลย อืม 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 เนี่ยเรามากรีดเลยนะเนี่ยกรีดเลย เนี่ยตรงนี้ บนตรงนี้สำคัญ เนี่ย เนี่ยกรีดเลย ระวังนะเวลาทำระวังยอดมันหักนะ ยอดหักแล้วหมดเลยนะหมดเลย หมดสภาพเลยนะ นี่ต้องค่อยๆทำ เนี่ย เนี่ย เนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยผมเปิดข้างบนนี่ก็เปิด เปิดขึ้นมาเรื่อยๆนะมาเรื่อยๆ อืม เนี่ยนะเรามาดูตรงนี้ เห็นไหมเนี่ยเปิด เนี่ย นี่นะ มองเห็นไหมเนี่ยเนี่ย นี่นะเปิดเลย อืม เนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมผมเปิดแล้วเนี่ย เปิดออกมาแล้วเนี่ย เนี่ย ด้านนี้ก็เปิดเนี่ย เปิดหมดแล้ว แต่อย่าไปตัดทิ้งนะฮะ เปิดใหม่ก็ว่าเรามาฉีกตัวนี้ออก เดี๋ยวหลังจากที่ผมทำแล้วประมาณสัก อาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง แล้วเราก็จะเห็นถึงความแตกต่างมัน ระหว่างที่เราไม่เปิดกับเราเปิด นี่นะฮะ นี่เรามาสังเกตดูผมเปิดไปถึงถึงยอดเลยนะ เนี่ยถึงบนบนยอดนี่เลย แต่เราต้องระวังนะฮะต้องค่อยๆทำ ไม่งั้นเดี๋ยวมันหักแล้วแย่เลยเนี่ย เราเห็นไหมนะเนี่ยรู้สึกมันจะ เนี่ย ครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ เสร็จแล้วพอเราทำเสร็จแล้วนี่ เราก็จะลืมเอานี้นะมาคุมไว้ทีหนึ่ง เพราะกะลาเนี่ยถ้าเราไม่คุมเนี่ยมันแตกนะฮะ มันจะแตกเพราะว่าอากาศร้อนอะไรเงี้ยมันก็จะ ทนทนบรรยากาศแบบนั้นไม่ได้เนี่ยเราต้องคุมอย่างนี้นะคุมไว้ คุมกะลามะพร้าวนี่ไว้ เนี่ย คุมไว้ เนี่ย เนี่ย คุมไว้ นี่ด้านหลังนี่ก็คุมไว้เนี่ย เนี่ยให้มันเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยให้มันอมความชื้นด้วยล่ะเนี่ย เสร็จแล้วไอ้ตรงนี้ ตรงนี้เราก็ให้มันลงไปในน้ำ เนี่ย ให้มันจุ่มลงไปในน้ำ จุ่มลงไป เพราะว่ามะพร้าวบอนไซนี่ต้นใหม่ๆอย่างนี้มันมันขาดน้ำไม่ได้นะเนี่ย ปึ๊บเนี่ย เนี่ยส่งมันลงมาอย่างนี้ เนี่ย เนี่ยให้มันแช่ลงไปในน้ำอย่างนี้นะ เนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ยให้มันเป็นอย่างนี้นะ เราก็ลดน้ำข้างบนนี้ด้วยนะให้มันชื้น แป๊บเดียวรากมันก็จะขึ้นมา เนี่ยรากลงมานี่นะ แล้วยอดมันก็จะขึ้นมาแล้วก็จะสวยงามเนี่ย เป็นอย่างนี้ครับก็เป็นว่าเสร็จพิธี เสร็จแล้วเรามาดูตรงนี้นะเนี่ยต้นนี้ มันก็จะเป็นเหมือนต้นนี้นะเนี่ย เนี่ยต้นนี้ก็ทำลักษณะเดียวกัน นี่กะลานะฮะกะลาอยู่นี่ เป็นอย่างนี้ ครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ครับก็เป็นว่าเสร็จนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ จะได้มีสิ่งดีๆให้พวกเราได้ดูกัน จะได้เป็นกำลังใจนะฮะ ให้คนที่ทำแล้วก็จะได้สรรหาสิ่งดีๆให้พวกเราได้ดูกันครับอย่าลืมนะ กดติดตามให้ผมด้วยครับครับสวัสดีครับ